เปิดโพสต์ล่าสุดโป๊ป ธนวรรธน์อ่านแล้วน่าเป็นห่วง แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจ นับว่าปัจจุบันสถานการณ์โควิด -19 ยังคงไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก อย่างวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 23,400 ราย ล่าสุดทางด้านพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างโป๊ป ธนวรรธน์ ก็โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว แจ้งข่าวตนเองติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเจ้าตัวเผย เนื่องจากผมได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด จึงได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อ ด้วยวิธี RT-PCR ผลตรวจออกมาว่าพบเชื้อโควิด ผมได้แจ้งทุกคนที่เกี่ยวข้องเรียบร้อย และต้องขอโทษทุกท่านที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ แน่นอนค่ะว่าแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้ ต่างส่งกำลังใจให้หนุ่มโป๊ปจำนวนมาก ซึ่งอย่างไรก็ตามทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มโป๊ปด้วยนะคะ